ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราพาไปดูภาพเหตุการณ์ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 5 ร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอสะเดา ตม.จังหวัดสงขลาและตชด.ชุดเฝ้าตรวจชายแดน 4304 เข้าตรวจค้นบ้านเช่าเลขที่ 13/21 หมู่ 2 ซอยอยู่เจริญ ตำบลสำนักขาม อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลานะครับเป็นบ้านที่อยู่ชายแดนไทยมาเลเซียซึ่งถูกใช้เป็นที่พักพิงของแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาหลบหนีเข้าเมืองนะครับเพื่อรอส่งข้ามแดนไปยังประเทศมาเลเซียแต่ว่าตอนที่ไปถึงเนี่ยครับมีชาย2คนที่อยู่ในบ้านวิ่งหนีไปคนละทางเลยครับเจ้าหน้าที่ตามจับมาได้1คนทราบชื่อนายมูฮัมหมัดซากรีอายุ 28 ปีครับส่วนอีกคนหนีไปได้นะครับและพากลับมาตรวจค้นที่บ้านพบชาวเมียนมาหลบหนีเข้าเมืองอีก2คนครับนั่งอยู่ในรถกระบะ
จกลงนี้ได้นี่
ซึ่งภายในมีการดัดแปลงสภาพเอาแคปออกเหลือพื้นที่ว่างเปล่านะครับเพื่อให้ขนชาวเมียนมาได้มากขึ้นสอบสวนนายมูฮัมหมัดซากรีนะครับก็รับว่าเป็นผู้เช่าบ้านหลังนี้โดยเพิ่งเช่าเป็นเดือนแรกครับจ่ายค่าเช่าเดือนละ
เอาจกลง
2,800 บาทเพื่อใช้เป็นที่พักพิงของชาวเมียนมาก่อนที่จะส่งข้ามแดนไปยังมาเลเซียนะครับได้ค่าหัวคนละ700 บาทโดยมีนายหน้าอีกคนชื่อบังที่อยู่ในฝั่งมาเลเซียคอยรับช่วงต่อนะครับคนนี้เป็นชาวเมียนมาส่วนอีกคนที่วิ่งหลบหนีไปได้คือนายอดิเรกหรือว่าบ่าวอายุ32ปีซึ่งทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็แบ่งเงินกันคนละครึ่งและเพิ่งขนชาวเมียนมาเข้าไปยังประเทศมาเลเซีย7คนและกำลังจะพาข้ามไปอีกนะครับแต่ว่าก็ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้ก่อนนี่ครับรอบนี้เจ้าหน้าที่บุกจับได้ถึงรังเลยครับกับพวกค้าแรงงานเถื่อนค้ามนุษย์หากินกับมนุษย์ด้วยกันพวกนี้เวรกรรมครับเพราะว่านอกจากจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วนะครับยังต้องเจอกับกฎแห่งกรรมด้วยนะครับยากครับยากที่จะเจริญเงินที่ได้มาแบบนี้นะครับได้มากแค่ไหนก็หมดครับไม่มีเหลือเชื่อสิครับ
ไปนู่นเดินไปนู่น เดินออกมาเร็ว